ไม่ได้มีแค่ความสวย แต่เรื่องเรียนหนังสือก็จัดเต็ม สวัสดีครับ ร้อยแปด Story ได้รวม สิบ อันดับดารา ดีกรีด็อกเตอร์เรียนดี ความสามารถครบเครื่อง จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มที่พิธีกรหนุ่มมากความสามารถ ดีกรีด็อกเตอร์ อย่างอั๋น ภูวนาท เจ้าของปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ต่อกันที่ด็อกเตอร์คนใหม่ป้ายแดง โก้ ธีระศักดิ์ ที่เพิ่งรับปริญญาดุษฎีบัณฑิต จากวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม สาขาวิชาผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง จากม.รังสิต มาต่อที่ผู้ประกาศข่าวคนเก่ง ดีกรีด็อกเตอร์ หมวย อริสรา ที่นอกจากจะได้เห็นหน้าในฐานะผู้ประกาศข่าวแล้ว อีกหนึ่งบทบาทของเธอก็คือการเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มาที่ดาราและพิธีกรสาวมากความสามารถ ดีกรีด็อกเตอร์ อย่างบุ๋มปนัดดา ที่นอกจากจะสวยและเก่งแล้ว เธอยังเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่พักใหญ่ ต่อกันที่ด็อกเตอร์สาวคนสวย วีเจจ๋า ณัฐฐาวรีนุช ที่มุ่งมั่นเรียนจนจบในสาขารัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แถมยังเป็นอาจารย์พิเศษและวิทยากรให้กับหลายมหาวิทยาลัยอีกด้วย มาที่ด็อกเตอร์หนุ่มหล่ออย่างนาวินต้า ที่นอกจากจะมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์แล้ว หนุ่มนาวินต้ายังเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่พักใหญ่ ไปต่อกันที่ไฮโซหนุ่มหล่อ ท็อป ณัฐเศรษฐ์ ที่หลายคนไม่รู้ว่าหนุ่มท็อปนั้นมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์ หลังจากมุ่งมั่นคว้าปริญญาเอก คณะรัฐศาสตร์อินเตอร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงมาได้สำเร็จ มาที่ดาราสาว ดีกรีด็อกเตอร์ อย่างแก้วอภิรดี ที่ทุ่มเทอย่างหนักก่อนจะคว้าปริญญาเอก คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีมาได้สำเร็จ มาต่อที่ดาราสาว ดีกรีด็อกเตอร์ อย่างแอน สิเรียม เธอได้เรียนจบการศึกษาระดับปริญญาเอก พระพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แถมตอนนี้ยังเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษ ให้แก่นิสิตระดับปริญญาเอก สาขาวิชาพระพุทธศาสนาอีกด้วย ปิดท้ายกันที่ดาราสาว ดีกรีด็อกเตอร์ อย่างกบ ปภัสรา ที่เรียนจบปริญญาเอก ด้านศาสนา จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ